พาพี่น้องมาเบิ่งลูกแพรเบิ่งต้นไม้ต้นใหญ่ขนาดจ้ะพี่น้อง บ้านเพิ่นเด้อจ้ะบ่แม่นบ้านพิมพ์เด้อพี่น้องจ้ะ ถ่ายต้นไม้ ลูกเขาก็ดกแต่ว่าบ่ทันได้หน่วยใหญ่จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์พาพี่น้องมา เที่ยว ล่องเรือ หม้องนี้หม้องจุดจบจ้ะจุดจบคือ จุดสุดท้ายต้องรอเรือมารับเดี๋ยว มาเบิ่งบ้านจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งจ้ะพามาเบิ่งอันนี้ แปลกดีจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเห็นบ่ทางในเขาเจ้าเอาหินรองไว้แต่ว่าเขาเจ้าก็สิมี กลยุทธ์อยู่ละมั้งพิมพ์ก็บ่รู้จ้ะพี่น้อง เอาหินรองไว้จ้ะพี่น้อง คันแม่นบ้านเฮานี่ ลมสิบ่พัดหนีซะบ่พี่น้องเบิ่ง เสียงบรรยากาศ
Beautiful beach. The Russian people come there, German people come there. They have repaired it and make it new again.
อันนี้เพิ่นว่าเป็นบ้านสำหรับ พวกอิหยังพี่น้องพวกอวนพวกข่ายพวกหยังจ้ะ แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นว่ามันเป็น ผู้ใดก็เข้ามาได้ตอนนี้ มีเจ้าของซื้อที่ซื้อทาง ปลูกหลังน้อยๆแน่ๆไว้ถ้า เอาเรือจอดถ้าเอา เครื่องมือหาปลาจ้ะพี่น้องพิมพ์ก็เอิ้นบ่เป็นปานใด สีแดงแรงฤทธิ์อีแท้จ้ะพี่น้อง บ้านแถวนี้ สีแดงแรงฤทธิ์จ้ะ บางหลังก็มุงกระเบื้องบางหลังก็มุงสังกะสี เบิ่งจ้ะพี่น้องเห็นสังกะสีอันนี้แล้วพิมพ์บ่คิดว่า เมืองนอกเขาเจ้าสิใช้สังกะสีแบบนี้ ในความรู้สึกจ้ะ แต่บ่ทันได้มาอยู่ต่างแดนกะคิดว่าบ้านเขามีหิมะ มีหิมะหลาย คิดว่าเวลาฝนตก เวลาหิมะลง พิมพ์ว่ามันสิบ่ทน บ่อยู่บ่ได้เนาะจ้ะ ถ้าบ่แม่นกระเบื้องหนาๆ เลย พิมพ์คิดเอาจ้ะ คลิปนี้มาพาพี่น้องเบิ่ง พ้อกันมื้อหน้า สวัสดีจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้ะ